อาจารย์
เออสาธุสาธุ
พาพี่พาน้องเพิ่นมาคุยนำอาจารย์ตัวเป็นยังไงเมื่อวานนี่ครับ
<laughs> แตก
แตก
แตกเรียกไง
แตกไม่มีที่เย็บ
เออเรียกไงโอ้เขา
เขาคักเขาแน่นบ่
โอ้เขาเรียกบน
เล่มใดวะ
บอกเพิ่นฟังนำเด้ออาจารย์เป็นจังไดจังแตกคักจัง
เอาเล่มติดเล่มมันว่ะ
7007เนาะ
ครับได้มาจังไดสันได้บอกเพิ่นฟังก่อน
เออได้มาจังไหนเด้ <laughs> ก็บอกเงาวิเศษบอกเงาเดี๋ยวน้องบาด
เออนั่นล่ะเว่าไปบัดนี้เฮาจังมาเขาห้าน้อยตัวบัด
ก่อนนั้นที่แตกก็ฝันว่า มีผู้ชายหาคนเนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาแตต้นไม้เพิ่นเอามนต์ไปว่าญาเดือดร้อนแห้ง ไปซอยญาแหน่เอาซอยแบบไหนว่าท่านอาจารย์ลงไปเบื้องโน้นอาจารย์นี่เห็นดอกว่าท่าน อาจารย์นี่เห็นดอกว่าไปโอ้ยไปจังไหนเนาะมันคือเดือดเดือดเดือนเดือนแถวผมว่า ไปก็บ่อยากไปแล้วไปแน่ไปซอยญาแน่ญาเดือดร้อนหลายญาทรมานหลายก็ปูว่าท่าน
ครับ
บาดเออไปคันนั้นนั่นข่อยจะลงไปดอกข่อยคุ้มผ่าก็นั่นพวกเจ้าทาข่อยอยู่นี่ละท่านน่ะ บ้านนี้ก็เลยลงไป เห็นอันนั้นมัน มีขาขึ้นไว้บักพร้าวมันมีขา มีหัวมีมือ
เออเนาะที่ปูว่า
มันวนอ้อมหญ้าอยู่นั่นแหม
แล่นลงข้องลงข้องนี่บ่อาจารย์
เออร้อยเป็นร้อยตัวพุ่นน่ะ ผู้หนึ่งเรียกว่ามนต์ดำ ผมมาใส่อันมีผู้มาใส่มนต์ดำมาตัวซอยหญ้าซอยปูเด้อว่าท่าน โอ้ออกเขาเจ้าคือบอกออกรถพวกเจ้าวิธีผู้ยังไงจับดึกออกดึกออก มันจับบ่ได้เพิ่นว่า จับบ่ได้ก็คือว่าเพราะว่าจับบ่ได้คือว่าเขาเจ้า อัน ก็หมายความว่าก็สิอีหยังอีหยังบ่พอล่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นบาดผมก็เลยไปจับโยนออกโยนออกมันก็บ่หนีเที่ยหั่นนี่ ว่าก็เลยมาคิดว่ามันมีเมียคาถาเมตตาผีอยู่เข้าอัน บทหนึ่งอยู่ ว่าก็ได้สวดมันนั่นว่าโอ้ยไปไปไป สู่บ่ได้ดอกว่าท่านไปไปไปออกฮ้อนออกฮ้อนแห้ง พาก็ลงให้หลวงหุ่นเฮาไปอาบน้ำลงให้หลวงแล้วลงแม่น้ำโขงไปเลยบ่เข้าบ่ต้องกลับมาอีกว่าท่าน
อืม
เออมานี่ แล้วย่าเพิ่นก็เยี่ยมสำบายแล้วผู้เฒ่าสำบายแล้วบ่เก็บบ่ปวดคือเก่าบ่ทรมานคือเก่าเพิ่นขอบบุญขอบคุณ แต่ว่าเลขตัวเพิ่นเบิ่งนั่นบอกเบิ่งนั่น มันก็มีเก่าอยู่เนาะ
ครับ
เพิ่นตัวเพิ่นบอกเบิ่งนั่นแต่ว่าตัวที่ขึ้นมาพี่เขาเจ้าว่า อันให้ เขาเจ้ากราบตีนนี่เจ้าก็เลยบอกว่าเลขอันอย่าลืมเด้อ70กับ57
ครับ70กับ57 หรือจะ
เออบอกข้างเนาะเขาเจ้ากราบตีนนี่
บอกคักอีหลีดิ
เขาเจ้ากราบตีนนี่เขาเจ้าจังบอก
อืม
ที่มันออกคักออกแน่แตกคักแตกแน่จนว่ามีหมองเย็บเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
คักคักแน่
เขาเจ้ากราบเหรออยู่ต้นไม้ล่ะที่ย่างขึ้นมาแต่ว่าตัวย่าบอกตัวปู่ก็ย่าบอกเบิ่งนั่นคือมันสิใส่กลไว้เขาก็บ่ฮู้
มันเห็นว่าถือตัวนั้นเต้
เออ แต่ว่าบ่มัน นั่นอยู่แต่มันมาออกมันโตสิขึ้นมาพี่เขาเจ้ากราบตีนพี่เขาเจ้าก็เลยเขาเจ้ากราบเท้าพี่เขาเจ้าก็เลยว่า
เพิ่นมากราบอาจารย์ผิดเด้อ
ตอนที่ขึ้นมาเพิ่นเลยว่าอย่าลืมเด้อ70กับ5 70กับ5 7เพิ่นบอก
ครับก็คักปานนั่นแหละอาจารย์
โอ้ย
เพิ่นอันนี้บ่เห็นอยู่ต้นไม้อันนี้ผู้ก้มลงกราบบอกเพิ่นเงยหน้าขึ้นมาบอก
เอาคักปานใดเนาะ
ครับ
ได้ยินกับหูเลย
โอ้ยได้คักได้แน่ปานนี้ล่ะเนาะ จักสิว่าจังไดล่ะ
ต่อจากนั้นก็ฝันดีมาตลอดเด้
นั่นแหละ
ฝันว่าโบสถ์ฮูบุ้ยเทวดาลงมาสวดมนต์ทำวัด
ก็เว้ากันอยู่ตลอดเนาะอาจารย์เนาะมาเมื่อใดก็เว้าครับ
แม่นผมก็เว้ากันอยู่ตลอดเด้ บาดหาน้อยผมก็เขาอยู่บ่เศร้าบาดนี้
ห้าน้อยนี่ก็แตกบ่มีหม่องเย็บเลยแต่ละมื้อ มื้อนี้คือกันมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเตรียมสมุดปากกามานำเด้อครับ เลขทูปตัวใดก่อนอาจารย์ครับผม
การ บาดนี้ ก่อนมื้อเลขสิว่ากัน
ครับ
ฝันว่ามีคนมา กลุ่มหนึ่งเขาเจ้ามาถือห่อผ้าขาวๆว่าทำนี่ บ้านก็เลยเขาเจ้าเลยถวายก็เลยรับเอา บาดห่อทองเลยรับเอาเลยเปิดเบิ่งบ่แม่นบ่จักว่าห่อทองเลยเปิดเบิ่งเหรียญมันเลยหยุมหุ่นเอาเบิ่งมีแต่ทองสิ
ครับ
โอ
นี่ไง้
ยก็ย้อนอาจารย์
เลขมันเข่าอยู่แล้วเนาะ
เขาโพดเขาแน่เนาะ
เลขมันเข้าอยู่แล้วป๊าดฝันบ่ได้
ครับ
คักได้แน่ดิเสียงไว้ตื่นขึ้นมาบ่เห็นฮ้อนก็ฮ้อนได้อาบน้ำอีก หาบ่เห็น ตื่นขึ้นมาหาบ่เห็นนะ
โอ้
คันอาจารย์ฟันแบบได้หัวท่องยามได้ยามนั่นเด้
แม่นออกตลอดเลย
ออกตลอด
แม่น
คันเราฝันจังซี่นี่แม่นโลด
แม่น
พ่อใหญ่ไก่แบกท้องมาเทให้ยังออก
ก็ออกงวดนั้นก็ได้
พ่อใหญ่ไก่เทท้องถิ่มเบิดแล้วเบิดดวงแล้วเทท้องถิ่มแล้วไปเอาเกะ
แสดงว่าผู้นั้นหมดแล้ว
เบิดแล้วเราไปเอาแกบ
<laughs>
เชี่ยวเก่า เอาเทท้องถิ่มไปผมนี่ก็หมักหลายที่ไปเอาแกบน้ำยาไปเผาทานมันนะบ้าสิว่า
อาจารย์เลขทูปขออนุญาตครับมื้อนี้เข้าเรื่องเลยครับทูปห้องมื้อนี้ตัวใดครับอาจารย์ครับ
ได้ เนี่ยทุกมื้อได้912
912
แม่น
เขียนตามเลยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าอยู่พี่น้องบ่ได้ฟ้าวปานใดดอกบัด <laughs> แต่ละซุมื้อสิมาบ่าย 3 โมงกว่ากับ 4 โมง
912
912ครับ
หันเขามาแยกออกหันเขามาแยกออกกัน122 119เป็นกันเนาะ
ครับ
วิ่นแล้วนะเนี่ย
29หันเขาจะกลับหัวกะ หันเขาก็กลับก็62ก็16 69เท่านั้นแหล้วหันเขาจะกลับหัวแม่นบ่ว่า
ครับ
หันเขาจะกลับหัวแต่ว่าก็กลับไว้ละดี
912เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
แต่เฮาตัดออกมาสิมี
คันเขาถึงมันก็ได้หลายก็เลขใหญ่อยู่แล้วฮะน้อยเนาะ
91 92 12
แม่น
หมุนอีกก็คือ 1626
แม่น
แต่ว่าพี่น้องกลับเอาเองเด้อครับกลับเอาเอง
เท่านั้น
แม่นเอ้า พ่อเขียนเบอร์โทรเบอร์ใดเบอร์ไม่ใช่บ่
ครับเบอร์นี่ละเบอร์ไม่เบอร์เก่าบ่ฮู้แล้วเห็นมันอยู่ในอันนั้นอาจารย์เขียนล้งเลย
โอ เบอร์ไม่อันนี้เบอร์ไม่
เพิ่นก็ติโทษได้คือเก่าตัวอาจารย์
อันนี้เบอร์ไม่ ตัวใดคือเก่า
เอาพี่น้องเอา เบิ่งแล้วแคปหน้าจอไว้เด้อครับ ตามนี่ละมื้อนี้
ไม่วิ่งเอาในสามตัวนี่แหละเนาะ
ดูแล้ว
อันนี้เพิ่นบ่ได้เน้นน้อยไหนไหนบอกค่ะ
ครับ รวมครับ
น้อยมัดบ่มัด
รวมเลย
น้อยรวม
รวม
น้อยมัดรวมเอาจากมาแต่พุ่นเด้อตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาติที่ยังเข้าดีเถอะเด้อพี่น้อง
เลย แม่น
เอามาตั้งเริ่มแต่เฉพาะกิจเลย
ครับเริ่มแต่เฉพาะกิจเลย
มันคือนี่มันเข้าปกติ แต่ว่ามันเป็นเลขซื้อเลขรถเพราะว่าได้ฝันว่าได้อุ้มผู้เฒ่า รถส้นไม่เฒ่าได้อุ้มเล่าขึ้นรถไปหาหมอ
ครับเอา เบอร์โทรก็อยู่นี่แหละครับเบอร์โทร
มื้อคืนนี่บ่ค่ะ
มันขึ้น
เอ้า ฝันว่ารถชนแม่ยายเฒ่า
มันขึ้นว่านนี่แต่ว่ามันเข้ามันขึ้นก่อนนี่มันเข้าสามน้อย
ขึ้นว่าน
นี่อยู่รถนี่
แต่เมื่อคืนตองวันนี่ฝันมาบ่เนี่ยอาจารย์ยังมาฝันได้บ่
ตัวงวดยังคนได้ฝันยากอยู่กันฝันเราเป็นตนเป็นตัวรถ
แม่นเป็นโลด
เออแม่นแม่น
มันต้องรอซะก่อน
รอเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อเนาะ
รอสักครู่แม่นว่าอาจารย์
แม่นรอสักครู่กัน อันยามไหนคือกันล่ะฝันยากกันฝันเราได้เป็นตนเป็นตัวรถได้รถ
ถูกโลดบาดนี้กันได้ฝันเนาะ
แม่นโลด
แม่น
แม่น
โอ้ฝันคักเด้อาจารย์เนาะ
ฝันคักว่า ฝันว่าเทวดามาอ้อมโบสถ์นี่แล้วไฟโบสถ์ฮูขึ้นไปเป็นเหลี่ยมขึ้นทั้งฟ้าเหลียวสูง เต็มเดินโบสถ์เลยแหมเทวดาเขาเจ้ามาทำวัดสวดมนต์ปู่กับย่าเขาเจ้ามาสวดมนต์ให้ปู่กับย่าว่าปู่กับย่าสึกเศร้าถึงทรมาน
เศร้าเก็บเศร้า
อืม
เขาเจ้าว่า
ปวดแล้ว
แม่เราเจ็บ
เขาเจ้าบ่ได้มากราบผมเด้ เขาเจ้ามาหาปู่กับย่าผมแต่ว่าเอาผมไปเป็นประธานนี่ซื่อ
อ๋อ
เขาเจ้าเว้าหั่นน่ะ
ค่ะ
ว่าปู่กับย่าเศร้าเก็บเศร้าปวดปู่กับย่านั่งอยู่ฟังพุ่นเทวดานั่งอยู่ฟังพี่
ฟังนึงถือมัดถึงหยังไว้เนาะเจ็บปวด
ถือคักถือแน่บ่
แต่ว่ามันเข้าแต่ว่าแนวทางมันเข้าหั่นน่ะ
ค่ะ
แนวทางมันเข้าหั่นน่ะ
เด็กสี่หางแตกซ้ำเนาะ
แม่น
แตกจนบ่มีหม่องเย็บ
สองหนึ่ง
เลขหางเลขกัน
สองหาง
สาม สามสามตัวสองหางแล้วก็สองตัวสองหางเนาะปูเนาะ
แม่น
ปูเจ็ด
แตกคักแตกแน่แตกบ่มีหม่องเย็บเลย
สามตัวมันก็เป็น 394
นี่ไหม
894
ค่ะ
นั่นแหละ
ที่เขียนไว้อยู่แต่ว่าลืมเอาสมุดเล่มนั้นมาเออนี่แหละนี่เนาะวงกลมให้พร้อม นี่
นั่นน่ะ
มาแต้มในได้ปะหน่อย
ครับแตกคักแตกแน่พี่น้อง
นี่คือหัวเมื่อกี้นี่เนาะ
แม่น
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นนี่ว่ามันเข้าอีหลีบ่เพิ่นนี่ว่าเนาะ
ค่ะ
เข้าคักอีหลี
คัน FC ติดตามเฮาอีหลีได้เบิ่งคลิปอาจารย์กับนั่น
แม่น
รัฐบาลไทย
ค่ะ
เว้าเกือบซุมื้อที่มาไทยห้าน้อย
ค่ะเนาะ
ว่าเก็บคู่มือเลขอัน
บอกเพิ่น ครับ
นี่อันนี้คืองวดเมื่อกี้นี่เนาะค่ะ
เลขละเลขใหญ่ก็ยังคือเก่า
ปุ่น
เลขใหญ่ก็ยังคือเก่าคัน บ่
ค่ะ
เลขสองหางหนึง
คันมันได้แล้วผมก็บ่เคยเปลี่ยนดอก
ค่ะ
คือจังว่าเลขออกแล้วจังมายกให้เบิ่งมันก็บ่เสียกันปานใดเด้
ครับเอาเมื่อวันที่30ผมมาไทยนี่ผมก็ยกให้เบิ่งอยู่รัฐบาลไทย
แม่นเด้อ เที่ยลังสุดเนาะเลขออกแล้วจังยกให้เบิ่งว่าออก ถือเลขของเจ้าของมันก็บ่เสียปานใดเนาะ
อันนี้ไม่มีดราม่า
มัน บ่ต้องมีหลักฐานย้อนหลังไปพุ่น
ครับ
ฮอดมือฝันมือที่แรกเลย
ค่ะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปกอคลิปดูเลย
นิสัยผมเป็นจังซั่นตัว
ไปย้อนหลังคลิปเบิ่งเนาะ
ครับ
คันที่เดินหน้าก็มีแต่เดินตัวใหม่
ครับแม่น
ครับเดินหน้ามีแต่เดินตัวใหม่ไปเลย
คือจังห้าน้อยแหละเดินไปเรื่อยก็เดินไปเรื่อยก็เข้าไปเรื่อยแต่ว่ามื้อนี้เลขงามเด้อมื้อนี้
เดิน
912นี่เนาะ
ครับ เลขงามมื้อนี้
9126292
ตัวอย่างรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเด้
ว่าเขา 37นี่นะปูเนาะเห็นบ่
อ
ว่านเมื่อก่อนนี่เขา18อยู่แต่ว่าผมมาเล่นตัวนี้ผมมาเล่นแต่เลขรถผมว่าฝันว่า
โอ้ฝันยายเฒ่าเนาะ
ได้อุ้มผู้เฒ่าขึ้นรถไม่ใช่เฒ่านี่อันหัวงอกพี่ดิ
ว่านนี่
ว่าไม่ยายเฒ่าเนี่ย เออ ฝันแม่นเนี่ย
บ่เออมันแม่ดิ
ออกหยังแน่
ว่ามันออกน้อยน้อยแรกมันออก45 445แล้วก็37น้อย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 พิเศษ
445นะมันออกตรงๆ
จ้ะ445
เออว่านี่
เอาพี่น้อง
นี่ออกตรง
FC
ว่านี่เล่า
ครับแคปหน้าจอเลยครับ
ๆข้าวมืออื่น
บ่เล่ายังก็เล่าสามัคคีออก64
วันน่าสามัคคีนี่ออกทุกมือบ่ปู
เออลูดไปเรื่อยๆนะ
ยังบ่รู้อยู่ว่าอันนู้แต่ลาวพัฒนา
บ่ มันมีเล่ามันมีเล่าตัวหนึ่งครูเล่าสามัคคีอยู่เล่าพี่ไอพี่นี่
อืม
กำลังศึกษาอยู่เขาต้องศึกษาไปเรื่อย
ค่ะเอาเดี๋ยวรอชมมันนี้เนาะงวดที่มาเนาะ
รับซุมือรับซุมืออาจารย์เนาะ
ปะปูสิ
จักมือแล้วอาจารย์ครับที่
ๆโอ้แปล
รับทรัพย์มานี่
มันแปลร้อยแล้วบ่ที่ตามไปเที่ยวไปบ้านแดงเงินนี่รถจนยางระเบิด
เที่ยวไปเอาเงินจนรถยาง
แต่ว่าก็
พี่น้อง
มีพอได้ซื้อ
จนจำเสียงรถได้หนูบุญบุญมาแล้วมื้อเช้า
อันบัดนี้ก็พอได้ซื้อใส่วัดใส่ว่าเฮานี่ล่ะแนวกินเพศแนวกินนั่นก็ไม่ออกมาก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อมานำไม่ออกตลาดกระจวนน้องมันพระบ้านไหนเพิ่นมาจ่ายตลาดซุมื้อซุมื้อ
ว่าใจได้วัดอยู่วัดป่าเนาะอาจารย์
วัดป่าจัง
ถามอยู่ว่าอาจารย์นี่เราอยู่วัดใดว่าซั่น
เขาเจ้าเราคือเก่งแท้พระว่ากล้าจ่ายตลาดทุกมื้อมาซื้อในมาซื้อกับข้าวกับน้ำ
อยู่บ้านคอนเนาะอยู่วัดใดว่าซั่น
เขาเจ้าบ่ฮู้จักเขาเจ้าบ่ฮู้จักผม
เอาหมายเลขโทรไปเลยเด้อครับ พี่น้องครับเอาหมายเลขโทรอาจารย์ไปเลยนี่นะครับ
บ่
ปูรัฐบาลไทย
เอาธูปไปก่อนบ่
กันเนาะ
เลขธูป
เอาเลขธูป
912นี่เนาะ
บ่เลขธูปอันนี้มันเป็นของฮานอยดินี่
เอาค่ะ
เลขธูปสุดใหม่นี่
ครับพี่น้องตามนี้
ขอนำปูนมีนี่ไหม
โอ้เอาตัวปูได้ตัวใด
บ่ได้ขอแล้ว
โอ้เดี๋ยวเอานี่ก้อนก็ได้นี่ลูกเขียนนั่นเนาะ
มันเป็นเลขไงสม
ได้คือกัน
เนียนงามเลยเด้อ
แล้วแต่
แล้วแต่
เพิ่นสิจัดดอก
เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็รอมารอความฝันอาจารย์
อืม
ประกอบ
หมายเลขบัญชีให้โทรหา
เอาเลขธูปสองตัวก็ได้
โทรหาอาจารย์เด้อครับทาง